อืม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 
<laughs> สบายดีกันสบายดีกันสำอยากไปนะ
อืม
พอเมื่อส่งไหน
ไม่ส่งแล้วนี่
ทูจ้าก่อนเนอะ
จ้ากัน
ทูจ้าก่อน
จ้า
ทูจ้า
เห็นไหม
สบายดีงามกันไหม
ได้ขึ้นแล้วอะ สบายดีนะครับ
สบายดีเด้อป้าลุงเอ้ย
อึ๊บ อึ๊บ
FC ทุกๆท่าน
อึ๊บ อืม
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้า จ่อยมื้อนี้พี่น้องไป น้ำพอบุญ
อึ๊บอึ๊บ
โจะลำหน้าแล้วป้าลุงไว้บ่มีน้ำ
อึ๊บอึ๊บทางยากพี่น้องทางเข้าบ้าน
ได้ให้วาสนาได้ขี่รถน้ำพอเพิ่นก่อน อื่นพอเพิ่นว่าสิขึ้นเหนือป้าอีกเลย
อึ๊บอึ๊บอึ๊บ ขึ้นไปจากสองมือก่อน เก็บงานก่อนเดี๋ยวมากันเป็นไปสยะเลยพี่น้องเลย
ทูจ้าก่อนหนูทูจ้างามไหม อีหลาสิไปไส หลาไปไส ตะ เจ้าบ่เจ้าแล้วมื้อนี้เนาะไอ้ขี่รถเนาะดึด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  ไป
ฮึบ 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 ฮึบ
นั่งใส่กับนั่งนะ ต้องนั่งอยู่นี้
อืม
บอกไม่ตู้แม่บอกไม่ตู้แม่ตู้บ่ได้ไปหน้าเด้อมื้อนี้จ้ะบอกแม่ไม่ตู้เมืองคลิปแล้วนี่
เออ ไปบอกตู้ไว้ ตู้ไป
บอกตู้ไหม
เออสิไปเซเว่นเด้อ
บอก สิไปติ้งน้องอยากบอกพ่อตู้ไหม เออบอกพ่อตู้ไหมตู้เอ้ย
นี่น้อง
ลานไปติ้งน้องก่อนเด้อ ลานไปเซเว่นก่อนเด้อ
อืม
เดี๋ยวจะจื้อขนมมาต้อนเด้อ ว่าไหม
อยู่ไปแล้ว อยู่ไปแล้วลูก เอ้ยอยู่ไปแล้วโมเห็นโมเมื่อกี้นี้ อยู่ไปแล้ว
ดิวไปหน้าน้ำตู้แล้วเอาไปเห็นบอเมื่อกี้นี่นะ
อ๊บ อืม อืม
เออว่าได้บอกไปหน้าตู้ว่ามัน ฮะ
อึ๊บ
ไปน้ำพ่อบ่
อึ๊บ อึ๊บอึ๊บ หืม
คอยแน่เหรอพ่อคุณเนาะ
เบิ่งแน่ทางน่ะ ทาง
ขับดีๆแน่เหรอ
นี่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 เบิ่งแน่ทางอ่ะนี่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  นี่ นี่
คอยแน่ป้าเหรอ
ฮะ
<laughs> บินหัวเลย
ยินหัว ลงไหม
<laughs>
ลงไหม เมื่อไหม ไปเมื่อหาตู้พู เมื่อหาตู้ไหม เออเมื่อหาตู้ไป ย่านหยัง
มันโยกเอาเด้อ มันโยก
หืม โอ้ย
อันนั่งดีๆได้กระโปรงนะฮิปดีๆได้ปลาลุงเห็นมุกแล้วค่ะ
อึ๊บ
นั่งงามๆ ทางขี้ไล่เลย โยกแทะจ้ะ
เผื่อฮอดนี่ดีครึ่งชั่วโมงแล้วอ่ะ
เจ็บเอววัดดิ
เจ็บเอวเลย ยังเจ็บเอวอยู่เลย ทางนี้เมื่อย
พอบุญยังไม่ได้ลำหน้าเจ็บเอวชับมาเลย
เจ็บเอว
เสียลำหน้าซอยพอบุญมาเจ็บเอวเลย
ตึมตึม
วิ วิ
ฮึบฮึบ
วิ ลูกสาวเฮ็ดให้กินนะเด้
ฮึบ ฮึบ
ป่านะ
ฮึบ
บุญบ่เฮ็ดหน้าดอก สุจางนะ สุจาก่อนมานี่ ไป ไปเดี๋ยวพอเปิดเพลงให้ฟังไงนี่ ทุ
ฮะ
ทุงาม
งาม
บอก
โอ้ย หล่นแล้ว
บอกระเบ้าแม่ระเบ้าคอยทางแล้วบัด บอกเบ้าเอ้ยบ่ได้ไปหน้าเดิมมื้อนี้จ้ะ บอกว่าแม่ บอกนี่บอกเบ้าเอ้ยบ่ได้ไปหน้าเด้อจ้ะ บอกแล้วไหม
มาเอ้ย
อ๋อเดี๋ยวเบ้าคอยทางแล้วป่านนี้ วาสนานั้นมาแท้แหละ
มาเอ้ย วัฒนะ
วาสนาไปเซเว่นก่อนเด้อจ้ะบอกระเบ้าไหม บอกไหม
หรือไหม เออ เฮ้ยจริงเหรอ ฮะ เฮ้ยจริงเหรอ มาบ่ มาบ่ มาบ้านบ่ มาบ้านที่ไหน มาบุย มาบ้านที่ไหน
ปุ๋ยของคุ้ม
ของคุ้มบ่
ตู้เน่ของไผ ของพ่อ
ของพ่อ
ไอโอกับของพ่อ
ของพ่อ
มามีของไผ ของตู้
ของตู้
มาหน่อยของไผมาหน่อย
มาหน่อยของตู้ไหน
ของตู้เอิด
ใช้จากของวาดนี่ของวาดอยู่ใช้
ของบ้านอยู่หน้าตู้เหรอ
ของวาดอยู่ใช้ลูก
หน้าตู้บ่ มาหน่อยสองตัวบ่ของวาดบ่ อาการมาสองบ่
ลูก
โอ้ยโอ้ย เดี๋ยววิดทางนี่ก่อนพี่น้องเนาะยกเจ๊กยกเจ๊กจะ
มาหน่อย
มีแต่คนน้อยนะมีกาบจ้ะมีแต่คนน้อยๆนั่น เห็นมาคนน้อย
อืมอืมอืม ตึม
บอกพอยุค่อยๆจ้ะ
ป้าป้า
บาดบินหัวแล้วจ้ะ
ไปเป็นหัว
หาดวินหัวบ่
มัว
งัว
มัวได้ซ้ำ
งัวหลายซ้ำ
บอกพ่อบีบแต่ไหม
ช่วยจุบ่
ตันทาง
ช่วยจุบ่
บ่อยาก
หืม
บ้า
บ่กินบ่ กินบ่
เลียด
คนนี้
หืม กินบ่ซอยจุ กินไหม กินไหม
บ่จ้ะ
คือบ่กิน หืม
บ่อยาก กินบ่ข้าวลูก อุ้ยอุ้ย
อึ๊บ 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 อึ๊บ
โอ้ย ฮอดทางใหญ่แล้ว ฮอดทางใหญ่แล้ว ไหน
โยกบ่
บ่โยกแล้ว
โยกบ่ลูก
นิ่งแล้ว
ฝนสิตก ฝนสิตกนะลูก ฝนสิตกแล้ว
ตกรถดำหน้าบ่อื่นนี่จ้ะ
ไผดำ ฮะ
แม่ จ่อย
หืม วาดคือบ่ดำ
ท่านใหญ่
หืม
บอกพอแล้วไหม ใหญ่เป็นสาวก่อนจ้ะ
วาดบ่ดำบ่
วาดขี้เดียดขี้ต้ม
เป็นหยังคือเดียดตม ไผเดียดตมเช็ดหน้าได้
เหม็น เหม็น
เหม็น
เหม็นหยัง
ต้ม
ต้ม
นี่
น้ำไหลอุ้ย
หืม
น้ำลายขี้ต้ม โอ้ย ลายชอบ
เห็นบ่แม่
นี่นี่นี่ อย่าบอกแว่ อย่ามาใกล้รถจ้ะ
ใกล้รถ
นี่นี่
ตามไหนติ
ใกล้รถนะป้าอุ่น
เออ
กลัว
เออ ตามอีกได้นี่จ้ะ
แม่บ่บอก
เจ็บตา
รถยังลูก รถยัง ฮะ รถไถนา
ไถนาบ่ลูกบ่
บ้านไปไส บ้านจะไปไส
แม่จะไป
บ้านไปละ
ไปละบ่
เออ เจ้าจะไปซื้อหยัง
หืม
บ่ เจ้าจะไปซื้อหยัง บ่ลูก เจ้าซื้อหยัง ไปละ
หืม
ว่าสิไปละติ เอ้ย ว่าสิไป
ว่าสิไปละ ตกอีกแล้ว
ตกลงมาโลด แม่จ่อยสิลำนาให้มันแล้ว โจะซ้ำ โอ้ย ซ้ำบ่โจะกะลำอีกมื้อนี้กับมื้ออื่นนะพี่น้อง แล้ว บ่มีน้ำ เออ
แบบน้ำแม่
หยัง
แม่ดับน้ำแม่
หืม
ไหน
ให้แม่จับหยังลูก
จับหยังลูก
เว้าเป็นแท้เดี๋ยวนี้เนาะ
จับ
เว้าจ่อยจ่อยแท้ ลูกสาวผู้เดียวแม่
โอ้ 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 โอ้
ร้องเพลงให้พ่อฟังแหน่
ป้าบุญจับ
ฮะ
จับขนม
หยัง
ตกน้ำได้
ตกน้ำได้บ่ ไปตกน้ำ
ร้องเพลงเถอะ ร้องเพลงให้ฟังแหน่ เพลงอะไร ตะปุตะปี ร้องฟังแหน่
ตะปุตะปิ ตะปุตะปิ บ่ลูก ตะปุตะปิ
เพลงไผ เพลงไผ เพลงอะไรเจ้า
ตะปุตะปิ ตะปุตะปิ
เบิ่งหาแม่จับมือ เซาแล้วมัน เซาแล้ว เนี่ยนั่ง
ตะปุตะปิ ตะปุตะปิ ตะปิ ตะปุตะปิ ตะปุตะปิ
ยิ้มแหน่ติ ขี่รถกะ เห็นหน้าบูดแท้นี่ อย่าหน้าบูดหลาย วันนี้น้องยิ้มหรือยัง ไป แพงเลย แพงเลย ทุจ้ากัน ทุจ้ากัน ทุจ้างาม สบายดีเด้อ ป้าลุงเอ้ยจ้ะ สบายดีเด้อ มื้อนี้ไปนำพ่อบุญพี่น้องเนาะ ช่วงนี้ก็หน้าดำๆ เดๆ เลยพี่น้อง ดำนา <laughs> ดำนาจ้า แต่ว่ามื้อนี้วาสนาอยากไปนำพ่อก็เลยพาไปพี่น้องเนาะ ว่าเฮากะโจะดำนานี่ บาดแต่โจะที่ว่าตู้ไปดำนาปงนะจ๊ะ
ดึง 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 ดึง
อันนี้เหรอ เอา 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 มานั่งอะนะ มานั่งอะ เอา เต็งหูหลังแม่เตะ เปแล้วนี่ เต็งหูหลังเปแล้ว เปแล้ว พ่อไปไส พ่อไปไส เออ เอาเงินให้ พ่อบ่นะ ฮ้อนเลย อากาศเย็นๆ ก่อนนะ ฮ้อนแท้ มื้อนี้อยากมาพี่น้อง
ป้าบุญนะเจ๊
พ่อบุญสิลงไปซ่อมรถ ลงไปอันนั่นแหละพี่น้องเนาะ แต่ว่าวาสนาอยากมานำ อยากขี่รถ โอ้ย จ่อยเมื่อยลำนา อยากอยู่เฮือนสบายสบายว่ะ เหยียดยางเหยียดแอวว่ะ ลูกบ่อยากไปพี่น้องเอ้ย ลูกบ่อยากไป ยิ้มก่อน ยิ้ม ยิ้มหวานๆ
แม่
ฮะ
ป้าบุญ
ฮะ
ป้าบุญนะแต๊
พ่อให้
ป้าบุญ
หืม แม่นบ่พ่อ
ป้าบุญนะคือ
ห้องนั้นไหม ป้าเอ้ย
ไปเลย
ไปไป
ไปไป
ไปได้ ลูกยังอยากไปนี่
ลูกไปไหน
ลูกอยากไปเซเว่น
ลูกไปเซเว่น
ลูกไปเซเว่น ลูกอยากไปเซเว่น
เงินใบ 10,000 ในหั้นข่อยบ่มีบ่
มีแต่ใบ 20,000
เอ้ย ตื่นมาติ มีอยู่
มันบ่มี
ใบ เด้ ใบ 2,000 ยังน่ะ อยู่น่ะ
เอามา
เจ็บหัว
กดเงินก่อนพี่น้องเนาะ ตั้งแต่ลำนาบ่ได้เข้าตลาดเลยพี่น้องเนาะ เบิดเงินก็เบิดใช้ทุกกีบทุกบาท เสียค่าพื้นค่าไฟ เสียนำบ้านนำเมืองเฮา ฮะ
แต่กินน้ำมันดี
ก็เลยกดเงินออกใช้ก่อน สิบ่มีให้กดแล้วนี่นะ
เอ้ย แม่ แม่
เบิ่งแม่ เบิ่ง เบิ่ง เบิดเลย เบิดเลย เบิดเลย
แม่
เบิดแล้วเงินแม่จ่อย อย่ากินหลายเด้อ ขนมมื้อนี้เด้อ เงินเบิดเด้อ
มันจะตาบึนบึนเลยได้
เงินบึนแล้ว
ตาบึนเลยได้ ป้ามา ป้ามา
พอมา พอมา นี่ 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 บ่เห็นลูกซ้ำ พ่อบ่เห็นลูกซ้ำ ลูกดีแหละ
ดีแล้วบ่ ดีแล้วบ่ นี่นะ
ต้องป้าบุญเลย
โดย
มานั่งลงแม่มึงแน่ปลาลุงเหม็นขี้เต้าแล้วนี่นะมึงแน่เห็นแต่ขี้เห่นี่นะ อุ้ยมินมินปลาลุงมา มินมินมิน มาปลาลุงอันหูหลังนะ อันหูหลังนะ นั่ง
ไป
นั่งงามๆลูกนั่งงาม
ชื่อบ่อยา
นวม
ๆอย่าเนี่ย
ชื่ออะไร
ไอ้
ยา ยา
คุณได้หันไข่ยัง
เจ็บหัว
ซื้ออัน
บาบาปีมามา
โอ้ยอย่าอมเงินได้ลูกมันเปื้อนซื้อยาดีไข่เมียนให้ลูกเลยเด้อ
ยายัง
ขี้นอนตัวใดเนาะตัวใดก็บดี แล้วก็เอาแสลงนำ
เอาตัวไหน
เอาซาร่าเอาวิตามินนะเอาวิตามินบอกให้ลูกบอกไปอยู่บอกไปเอาวิตามินให้ลูกเลยเด้อจ้ะ
ดูเลย
เอาบอกแล้วนะแม่บอกแล้วแม่เราสิลงเลยนะ ไปเหรอ
ป้าลง
เอาวิตามินให้ลูกแน่เหรอ
ไม่รู้แน่
ซื้อวิตามินให้ลูกแน่เด้อ
ไม่รู้แล้ว
เอายาแบบไหน
เอาเป็นยาซาร่า ซาร่าหัวปูด ของนิดหน่อย เอาแสดงน้ำเด้อ เบิดเลย นี่ พอลงไปซื้อวิตามินให้ว่าแล้ว รอกันเด้อ ได้กินวิตามินบ่ วิตามินมาลูกบ่ เอาหัวเจ็บหัว โอ้ ลงไปซื้อยา
ป้ามาแล้ว
หืม มาแต่ไส ดีใจบ่อะไรมา ฮะ ดีใจบ่ ครั้งแรกก็ทำมาบ่ได้ออกมานะพอบุญมาสิไปหน้าพี่น้องเนาะบาสิไปหาหน่อไม้ ให้ละบ่าวเอาให้ว่ะ สิไปหาหน่อไม้ให้วาสนาอยู่น้ำละบ่าวว่ะ วาสนาอยากมาน้ำพอ อยากมาน้ำพอแห้งบ่ บอกแล้วไม่ห้องบอกแล้วแม่เราลืมนะคะ พอเอ้ยซื้อมิดมินมาให้ลูกแน่เหรอ เอาเลยแม่ ให้ลูกแน่เด้อ
ดูเลย
เด้อป้า
ป้าเด้
ให้แม่กินน้ำบ่ให้แม่กินน้ำบ่
แม่กินน้ำ
ปันแม่อยู่บ่
ป้ามาเลยป้ามา
ใช่ อยู่ใช่ มาแล้วพอมาแล้วพอมาแล้ว โอ้แม่นบ่มิดมินนี่แบบนี้บ่ ใจพอกันใจพอกัน
ยามอยากกินนะเม็ดเอา เนาะ
อู้พ่อนี่ติซื้อเป็นแท้บ่แล้วเนาะ มาแม่แกให้มา
ยามอยากกินนี่เป็นนั่นนี่บ่ลูก
ยามอยากกินกับยามอยากไป อุ้ยสไลเดอร์แบบอะ สไลเดอร์ มันตกยากมันลงยากแน่
กินข้าวบ่
ข้าวอยากกินข้าวยังไม่กินข้าว อ่ะ ใจแม่จ่อยพร้อมใจแม่ก่อน
พ่อจำ
เอามาชองมาถาม
เอากินลาได้ลูก
มันโมเมนยาได้กินได้ เบื่อเลย พอจิตกแล้วนะ ตู่ลำหน้าปะเร็วปานนี้ ชื่อเอากันบอยมันหอม แซ่บ แซ่บบอมิดมินนะ อยู่หน้าก็ให้อยากกินนะ มิดมินมิดมินอยู่ งามแท้ งามแท้ ตุจ้า ตุจ้าปลาลุง ตุจ้าเด้อจ้า จ้างาม สบายดี สบายดีป้าลุง FC ทุกท่าน สบายดี หน้าบูดแท้ เราก็สิลงไปกินข้าวกันก่อนบัดนี้เนาะป้าลุงกันเนาะ ฮะ เฮียบ่ ใช่เฮียซะหน่อย เฮียเลย เดี๋ยวจึงเอาไหมอ่ะทุจ้ากันปะปะลงกินข้าวกันปะ โอเคสนอพี่น้องไปจอยกันจะขอจบคลิปเพียงสำนี้ก่อนเนาะขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อป้าลุงเอ้ยเข้ามารับชมเด้อจ้า
สบายดี
เอาไปไปพออุ้มไป พี่บ๊ายบายพี่บ๊ายบายพี่บายพี่นี่กล้องนี่กล้องไม่จอย สำนี้กันเด้อจ้ะวาสนาไปกินข้าวกันเด้อป้าลุงค่ะ
น่ากินข้าว
โอเค ไปไป
ได้ได้